สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับผมอาร์ติกนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมา เอ่อแนะนำบ้านนะครับผมวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดกล้องนะครับผมเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็น เต็มเต็มจอนะครับผม นี่ครับก็จะเล่นในโหมด multiplayer อีกรอบนะครับ ผมได้ไปสร้างบ้านหลังใหม่ไว้หลัง เอ่อไว้ เมื่อตอนหลังไมค์นะครับ ใช่บ้านหลังใหม่หลังใหญ่กว่าเดิมด้วย เดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้ทุกคนเห็นนะครับว่าบ้านของผมเนี่ยเป็นยังไง อ่ะเนี่ยตอนนี้ฮะ เราก็ได้อยู่ในบ้านแล้วนะครับแต่ว่ารอมันโหลดแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปเปิดดูหน้าบ้านให้นะครับ นี่นะฮะ บ้านของผมนะฮะ บ้านหลังใหม่หลังใหญ่กว่าเดิม เป็นบ้านที่อยู่กับเพื่อนผมนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น บ้านผมนะครับ อันนี้ครับสำหรับแบบใครทำผิด ผมก็จะให้เขาเข้ามาในนี้ แล้วผมก็จะเปิดลาวา อันนี้ฮะชั้นหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากฮะนี่ก็นั่งโต๊ะ โต๊ะนั่งเล่นครับผม อันนี้ก็สระน้ำนะฮะก็เห็นวิวได้ อันนี้ก็ ห้องใต้บันไดครับ ไม่มีอะไร นี่ฮะก็เดินขึ้นมาข้างบนนะฮะชั้นสองนะฮะบ้านของผมมีสามชั้นนะฮะ นี่ มีคนในนี้ด้วย มีคนทำอาหารให้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เอ่อที่นั่งบาร์อะไรอย่างนี้นะฮะผม อันนี้ก็เป็นโซนเก็บของของผมเองครับ ก็มีของอยู่ นี่ฮะก็มีของอันนี้ก็รางรถไฟ อันนี้ก็อาวุธต่างๆนะครับผมแล้วก็แร่ ใช่ อันนี้ก็ของ ของจิปาถะครับ นี่มุมนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบ เอ่อเผา เผาอะไรก็ได้ เผาหินเผาเหล็กเผานี่อันนี้ก็มีไก่อยู่ นี่ก็เก็บถ่านนะฮะ ถ้าเกิดมีอาหารอย่างนี้ที่แบบเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะมาแยกตามอันนี้นะฮะน่าจะใช่ เอ่อ ไก่อยู่ไหนอะ อ๋อผมน่าจะไม่ได้เก็บไก่นะฮะ ผมต้องอันนี้ นี่ฮะก็โซนขนมปัง นี่ขนมปังผักผลไม้ นี่เก็บไก่เข้าไป นี่ฮะขึ้นดูชั้นสามต่อเลยครับ ชั้นสามนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นห้องของผมเองนะครับ อันนี้ห้องของผมเอง อันนี้ห้องที่เพื่อนผมอยู่ครับผม ใช่ แล้วอันนี้ก็จะไปเป็นเน เอ่อ เป็นประตูไปเป็นประตูมิติครับผม อ่ะ ผมจะมาแนะนำห้องผมด้วยละกัน นี่ครับ ในห้องผมก็จะมีกล่องนะฮะ แล้วก็มีกล่องตามพื้นอีกด้วย จะได้เก็บของได้เยอะๆครับ แล้วก็มีโต๊ะ enchant ใช่ แล้วก็ anvil ครับ ที่เกือบแตกแล้ว แล้วก็ furnace ครับ นี่ อันนี้ก็เตียงดำขาว นี่ครับ ดูจากวิวแล้วก็สวยนะ อืม โอเค อ่ะ ผมวันนี้ผมสร้าง challenge ให้ตัวเองแล้วกันว่า ผมต้องสร้างให้บ้านของผมสวย ไม่ หน้าบ้าน หน้าบ้านอะไร อุ๊ย มี มี creeper แมน ยิง ปัง ตาย โอเค เนี่ยฮะ ผมจะเริ่มทุบเลยนะฮะ ขุดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ส่วนไหนที่มืดก็เอาท็อตนะฮะ ก็มาวาง ก็ไม่มืด ครับผม ตรงนี้ทุบทิ้งดีไหม แถวนี้ทุบทิ้งไปเลยแล้วกันนะ
แล้วก็แบบเสมอภาคทุบเลยนะครับ อยากไปใหญ่ดีนะแล้วก็ทุบนะฮะไม่อันนี้จริงๆเราต้องขุดนะฮะ อันนี้ต้องขุดนะฮะ ขุดไปเลย แล้วเราก็จะได้ที่โล่งๆมาเลย ก็ทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง
นี่ฮะ ก็ให้โล่งเลย โอเค ก็วางไปเรื่อยๆ นี้เรือใคร ไม่รู้ เราเรามีดิน เราเอาดินให้เป็นประโยชน์ดีกว่า นะครับ บล็อกไหน มันน่าจะเคยเป็นรูมาก่อนแล้วก็เลยอุดนะคะ เพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็เพื่อแบบเราจะได้ไม่หล่นลงไปด้วยนะคะ ก็เป็นประโยชน์นะคะ นี่ฮะ เห็นไหม สวยขึ้นเยอะ แล้วก็ปักท็อตนะฮะ เพื่อ monster จะได้ไม่เกิดครับ แล้วก็เพื่อความสบาย สบาย สว่างด้วยนะฮะ <laughs> ลิ้นพัน นี่ฮะ ตรงนี้ไม่สวยก็ มันเป็นทางลงเหมืองไง เราก็เลยแบบว่า อ่าไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีสัก อี พี หนึ่งเราต้องมาขุดทำ ทำที่ลงเหมืองให้ดีนะฮะ มีสัก อี พี หนึ่งแน่นอน ติดตามชมครับ ติดตามชม โห แพลงก์ตอนเต็มเลย เอ้ย แฟนทอม เออ พูดผิด แฟนทอม แพลงก์ตอน อี ยิงไปเลย ยิงไปเลยนะครับ อืม เดี๋ยวก็ตายแล้ว นี่ ตายแล้ว เดี๋ยวลงมาอีก นี่ ยิงดักหน้านะฮะ มันจะได้โดนนะฮะ ตรงนี้ ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มหมดเลย ดินก็มีอยู่ครับ ก็วางไว้ ขุดไป ขุดไป เพื่อความสวยงามนะทุกคน ขุดไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อผมก็จะอุ่นนะ ผมก็อยาก เพราะว่าเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็ เราจะได้ไม่หล่นลงไป อ่า ดินหมด ดินหมดทำยังไงดีครับ ขุดสิครับ แล้วก็ขุดตรงนี้เลยแล้วกัน เพื่อความสวยงาม <laughs> ทุกอย่างต้องเพื่อความสวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านของเพื่อนนะครับ ของเพื่อนผมอีกที บ้านของเพื่อน <coughs> เป็นหลุมเป็นบ่อ ทำยังไง เอ่อ ถ้าให้ดี พูดอย่างนี้ไปเลย นี่ก็อุดไปเลยก็ได้ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องอุดเต็มก็ได้นะ แล้วแต่คนถนัดครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปมองที่สูงดีกว่า ถ้าเกิดเสร็จแล้วเราจะได้ ก็จะได้พื้นที่ที่สวยๆมานะ ก็ทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง ไหนฮะดู อะ หล่น อุ๊ย เป็นหลุมเป็นบ่อ ไอ้หล่นเจ็บเลย ก็ปิดประตู เข้าบ้าน เข้าบ้านทุกครั้งนะครับ ต้องปิดประตูนะทุกคน ช่วงนี้ขโมยขโจรมันเยอะ ขึ้นมาดูข้างบน นี่สวยแล้ว อืม งั้นสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อี พี ที่สามครับผม ก็สวัสดีครับ